ฝนตกแล้วนะครับ <laughs> วันนี้ลงมาเร็วนะครับ ลูกค้าก็บอกว่าดีใจที่ได้กินนะครับ รอมาหลายวันก็ไม่ค่อยโผล่นะครับ ชอบมานู่นน่ะสองทุ่มนู่นนะครับ สองทุ่มสามทุ่มนะครับ อืม วันนี้ลงมาไว ฝนก็ลงมาเลย ไม่รู้จะเอายังไงดีเหมือนกัน ต้องทนนะครับ พอดีซื้อผ้าใบมาติดข้างบนแล้วนะครับ พออยู่ได้ ก็คงต้องรอ <laughs> ลูกค้ารอบดึกเหมือนเดิมนะครับ อืม ภาวนาว่าอย่าลมมาก็พอนะครับ ตกเฉยๆเนาะ <laughs> ทำไงดี มันเป็น มัน มันก็เป็นหน้ามันเนาะ <laughs> แต่ก็หลายวันแล้วล่ะที่มันไม่ค่อยได้ตกนะครับ ก็ ก็ ก็รอนะ รอ ใครที่หิวก็ออกมานะครับ ที่ยางกวนสี่สองนะครับ <laughs> หน้าเซเว่นเด้อ